ปาดไปเอาจังได ปะโตเปิดตัวพี่น้อง ปาดตัวเอาจังไดนี่อยู่กลางบ่พ่อวานวานใส่ตุ่มขึ้นมาเลย
แม่นบ้านบ้าน บ้านแหครับ
ปาดตัวพี่น้องเอ้ย พายสิปื๊ดปลาตอง ปลาตองจักตัวน่ะปลาตองปลาอุ้ยน้ำไปเบิ่งพี่น้องน้ำไปเบิ่ง น้ำไปเบิ่ง ที่พ่อเฮาสิไปว่างลงใส่ ปาดตัว <laughs> อุ้ย เออ เออ มื้อแรงสิบ่ได้นวดกันพุ่นบ่นี่ <laughs> ถือกักถึงเนี่ยอะไรปะนี่ป้าตัว สิบโลบ่อยู่ครับพี่น้องจังหวะนี้ครับ นํไปครับเพิ่นสิเอาไปใส่ครับพี่น้องนํไปครับนํไป เอาไปเรื่อยๆครับ เออเอา สุดยอดครับพี่น้อง หนองน้ำเข้มครับ บ้าน ดอนม่วงนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องทีมลงเบิดแห้งไปเออว่าซั่นว่า <laughs> ไปวัดวัดป้าดโถ เออบนปลาตองไหม
น้าสาวแบบมาจะใส่นี่
ปลาตอง
ล้างสะดุ้งลูกแล้ว
ปลาตอง
นี่พ่อ
เออ
โอ้
เขาพร้อมกันเลยบ่นี่
ย
ตุ่มเลย
ปลาตองใหญ่สองปลาไอปลานวลจันทร์ใหญ่อีกตัวหนึ่งเลยพี่น้องนั่นเบิ่งแล้ว นี่ครับ
บาทบาทเดียวน่ะ
บาทเดียวครับแหเดียว
มันกระดอน
อ๋อตัว
โอ้ยปวดไว้บัด
นี
อย่างเงี้ย่
น้าสาวคันเพิ่นเอาน้ำแข็งมาบอกเพิ่นเอาใส่ลังเห็นได้เลยนะ
สุดยอดครับ
จ้า
เขาคักเขาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อบ่ต่ำก็ น่าจะถึงอยู่สิบกว่า สิบกิโลได้ครับพี่น้องจังหวะนี้ครับพูดนะ โอ้ยนี่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อพูดนะครับ ว้าทั่ว เดียว สุดยอดครับสุดยอดเนาะ สิปลดจังไดล่ะบัดนี้
เงินอยู่ยัง
มาแต่สามร้อยเท่านั้นแล้ว เฮ้ยพี่น้องเด้อสุดยอดครับ
หัวหน้าอยู่ในรถออกบ่ออกบ่ได้
ฝาก เอฟ ซี ครับกดไลค์กดแชร์นะไม่ได้พี่น้องเด้อเนี่ยครับ เหียเดียวเท่านั้นครับ
บอกเพิ่นเอาใส่ในนี่ให้เด้อนี่
ตุ่ม
จ้า
ตุ่มขาตั้ง
แล้วก็เอาสาดพกให้ร้านนะเด้อ
เออตุ่มขาตั้งครับพี่น้อง มาเบิ้งบัดนี้ปลด
เนี่ยสองด่างมันตุ่มขึ้นมา
โอ้ซ่อนเลยบ่ครับเนี่ย
ซ่อนอุ้มขึ้นมามาซ่อนทั้งเทิงทีละ
โอ้
มันบ่ได้มันแหพลอย
เออ
แหขาด
ไปซ่อนเหียเลย
ซ่อนแหไป
อ๋อนี่นวลจันทร์ครับพี่น้องนวลจันทร์ มีนวลจันทร์มีปลาตองปลาตองกรายใหญ่อยู่สองตัวครับพี่น้อง เหียนี่น่าจะเกินสิบโลได้
ช่องไรเนาะ
ไทยอีสานบ้านเฮาครับ
โอ้ย ติดตามประจำอยู่
<laughs> ครับผมครับ <laughs> ขอบคุณครับ
กดไลค์ประจำเด้อ
ครับผมครับ
ผมบ่ได้เบิ่งซะแล้วบ่แล้ว
เออ เอาเบิ้งแต่เบิ้งเจ้าของบัดนี้ <laughs> เอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเบิ้งเอาโชว์จังน้อยครับโชว์จังน้อย ว้าตัวเอา สุดยอดครับพี่น้องใหญ่แห้งครับสามตัวนี่ก็คักแล้วเดี๋ยวบัตรหนึ่งร้อยเด้อพี่น้องนี่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับมา สุดยอดครับผมเอากด ใส่เวทอู้ปลานางก็ได้ตัวปลาเสี่ยมปลานางบ่นั่น
ครับ
ปาดนี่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 พี่น้องเบิ้ง นี่ครับอู้ยสุดยอดครับเอา
ปลากำลังถือเอ๊ะบัดนี้
เออเอาสุดยอดสุดยอดเอา